ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เกมว่าเออ Strange Toilet นะครับหรือแปลเป็นไทยนะครับแปลว่าห้องน้ำมันแปลกๆครับท่านผู้ชมครับซึ่งเนื้อหาเกมนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นเกมแนวไหนครับเพราะว่าผมไม่ได้อ่านเนื้อหาเกมก่อนมาเล่นเกมนี้นะท่านผู้ชมครับถ้าถามว่าทำไมเลยครับเพราะว่าเออผมขี้เกียจนะฮะเออช่างแม่งนะฮะกดสตาร์ทต้องเลยนะผมอยากให้แต่ละเกมนะครับมีภาษาไทยมากครับท่านผู้ชมครับ เสียงได้ยินเสียงป่ะ โอ้โห เสียงมึงดังมาก โอเค Strange Toilet ห้องน้ำแปลกๆนะครับผมท่านผู้ชมครับ เกมนี้น่าจะเกี่ยวกับการเออเกี่ยวกับห้องน้ำนะฮะ เราอยู่ในห้องน้ำโง่ๆนะครับ You don't wanna see it มันบอกว่าคุณไม่ต้องการเห็นมันมันอ่านว่าอะไรวะ เออใช่ไหมเถอะ นาธาน ไว้ดูร่อง โอเคโหมันคุยกันวะ โอ้โหเฮียแปลไม่ทันวะ โอเค you don't wanna โอเค คุณต้องการดูข่าวไหม New ที วี โอเค ดูก็ได้มา คอนเดลสวัสดี วันนี้เป็นวันที่ดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่การกลับมาของอะไรวะแปลไทยไม่ทัน <laughs> โอเคท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองอ่านเองก็ได้อะมา เดี๋ยวผมลองอ่านแล้วผมลองดูคร่าวๆนะครับ ว่ามันจะเป็นเนื้อหายังไงครับ เออ มา ไปเลย เล่นเลย นิว
In today's news, inflation in our country is rising. There are rumors that one dollar will be worth three. People don't have good opinion on it and they are saying that it will make living harder and increasing prices is not a good idea.
P on hot go open on and T เทพวกเรา and
There are also rumors that this change will only be temporary or not even gonna happen. In a local news, a new restaurant has been opened called Daddy's
เออ เออเออโอเค นี่ท่านผู้ชมลองอ่านเลย
Clients that ate
หรือไม่ต้องอ่าน เพราะว่าผมก็แปลไม่ออก ก็อ่านออกแต่แบบ <laughs> มันเยอะเกิน
steaks are really well cooked and fresh.
and new
And our biggest news of the day. Two days ago afternoon, a horrible crime has been committed. A dead body found
เฮ้ย มีฆาตกรเหรอ
Peppermint after car crash.
เฮ้ย มีฆาตกร
Saw that, thought it was an accident. Greg Peppermint was struck by a car into empty shop. When police arrived, he was already dead.
เมื่อ Open with P
He had many wounds, not only bruises after crash, but also many
เขาต้องการ man what
stab wounds. There was also a message on a wall that says,
โอ้ มันฆ่าคน
This is now confirmed that it was deliberate murder. The wife of killed husband reported the calling phone and messages. The phone call happened first. She says that the man on the phone talking to Drake
โอ้โห มันคุยเยอะจังวะ
clearly saying.
มึงเยอะจังวะ
Then, after a few hours, she took a look on her phone to find message, the phone has begun.
โอเค
After some time,
โอ้โห โคตรเยอะ
happened.
Many of those who survived the meeting with the murderer, claiming that after escaping him, he left them alone.
เออเออเออ
The only sign left then was note on the door saying, "Good game." Those who were badly injured are now laying in a hospital.
เออเออเออ เออ
One of them sadly died of blood loss after getting stabbed, and there was not enough time for transfusion.
One of this
You better be careful when taking a call,
you might not see
because you may not see another day. We will return to the rest of the program after these commercials.
พวกเรา
Okay, enough of this.
โอเค
I don't
โอเคโอ้จบสักทีไอ้เหี้ย
enough, he can't even say a single sentence without stuttering.
Going to
Okay, go.
โอเค go โอเค มันต้องการไปห้องน้ำนะฮะ เพื่อนเรา เฮ้ย แฟนเรา เฮ้ย ใครอะ
What the fuck?
What the fuck
Who's walking around the houses at this hour?
ใครมาบ้านกูวะ คือ โอเค แล้วประตูบ้านอยู่ไหนอะเอ้า นี่คือประตูบ้านเราใช่ไหม อะไรอะตอนซูปเอเอจีมอลเหรอ คืออะไรวะ โอเค แล้วต้องเปิดประตูบ้านปะเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะแล้วตะกี้แปล ผมแปลไม่ทันนะ เอาจริงตอนดูข่าว <laughs> แม่งนานแม่งเยอะ แต่เปิดประตูบ้านไม่ได้ แล้วตะกี้คืออะไรอะปิดไฟปิดได้ แต่ว่าเหมือนมันมีฆาตกรนะท่านผู้ชมครับฆาตกรอาละวาดนะฮะ จากที่ผมจับใจความนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วเราต้องไปไหน งงเหมือนกันฮะท่านผู้ชมครับ ไอ้ที่ห้องน้ำอยู่ไหนวะ เอ้ย โอเค เราต้องเข้าห้องน้ำเหรอวะอ่ะเข้าห้องน้ำไม่ได้ เปิดตู มีอะไรปะไม่มีฮะ อ๋อ not not from the uh, radio อ๋อ เสียงรบกวน จากวิทยุ แล้ววิทยุหน้าตาไง
We're interrupting the following audition to inform you about danger. A toilet killer was captured on cameras in the city. Many resident owners
เป็นเป็นเป็นโอเคเป็นฟอร์มสำหรับ
calls from unknown caller that were possibly from murderer. If your phone is ringing, you better don't answer.
ภาษาอังกฤษเยอะมากนะฮะช่วงนี้ที่ผมเล่นแล้วผมก็อ่านไม่ค่อยออก <laughs> แต่รายการสำหรับเดลิโอคือรายการเฮี้ยกัน เฮ้ย เฮ้ย ไฟดับเหรอ
Give me a moment.
เกฟเฟียวัวเบนเออวัวเบนแล้วผู้หญิงคนไหนวะ ชิบหายแล้วไฟดับคืออะไรอะเอออยู่ดีไฟดับครับท่านผู้ชมครับ เอ้ย กินได้เหรอวะไอ้ยังยังมีหน้ามากินอีกไฟดับ โอ้โห อารมณ์มึง อารมณ์ไหนเนี่ย เปิดไฟได้ปะเปิดไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ มันไฟดับ แล้วมันอยู่ในห้องน้ำแล้วตัวกูต้องการเฮี้ยวะเนี่ย มึงไฟดับอย่างงี้กูหลอนนะเอาตรง เปิดไฟแป๊บ โอเค โอ้ my god เปิดไฟที่ไหนอะเราต้องไปไหนวะโคตรสับสน เปิดได้ปะเปิดได้ เฮ้ยเอาเปิดได้เหรออุ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะ นี่ครอบครัวมึงบูชาซาตานด้วยเหรอ โอ้โหเกม เสียงดังมากเกมนี้ท่านผู้ชมครับ ผมรับรองว่ามันน่าจะมีเหี้ยโผล่มาแน่นอนนะฮะ อย่านะมึง เปิดประตูดิมีเหี้ยปะ และไอ้นี่คืออะไรอะ บูชาซาตานเลย โอ้ครอบครัวเหี้ยเนี่ย I need a hold his อ๋อมันบอกว่ามันต้องการที่จับครับท่านผู้ชมครับเออแล้วที่จับคือเหี้ยวะ ที่จับหน้าตาไงอะ เออที่จับหน้าตายังไงอะ เดี๋ยวนะ เราต้องหาที่จับจากไหนวะ ไอ้เหี้ยแต่ผลเซ็งภาษาอังกฤษที่ผมอ่าน <laughs> ไอ้ภาษาอังกฤษอะไรวะไอ้ข่าวนิวอะโอ้โหอ่านไม่ทันเลยไอ้เหี้ยเลยนะแล้วที่จับกูต้องหาจากไหนวะโอเคท่านผู้ชมครับผมเพิ่งรู้นะครับว่าเกมนี้นะมันมีไฟฉายไอ้บ้า
Surprise, motherfucker.
มึงก็บ้าเกินนะไฟฉายไอ้เหี้ยนะโอเคเก็บไฟฉายมาเลยเฮ้ยเก็บคันโยกมาไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะไอ้เราก็หาไม่เจอไอ้บ้าเอ้ย โอเคขึ้นไปเลย อ่า ไฟติดให้กูวะ เฮ้ย ใครโทรมาฮัลโหล I have some phone เฮ้ยใครต้องการเฮียวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเช็ด เอาแฟนกรีด แฟนเฮ้ยฮัลโหลเป็นไรอะเฮ้ยเอา เฮ้ย
The door is locked.
โอ้มันล็อก
I have to find something to break it down.
โอ้ I have the two เดี๋ยวนะผมต้องการอะไรอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตะกี้กูได้ยินว่าแฟนมึงแบบกรีดร้องดังมากแล้วดูเสียงพูดมึงนะ
The door is locked. I have to find something to break them down.
<laughs> เขาพูดแม่ง ดูไม่มีความเป็นห่วงเมียเลยเฮีย ไม่มีความเป็นห่วง ไม่มีความเป็นห่วงอะไรเลย <laughs> เฮียสงสาร สงสารมาก อ๋อนี่ไงเราเก็บหนังสือมาแล้วใส่นี่นะท่านผู้ชมครับ เอาคีย์เอ้าเดี๋ยวนะ เราต้องการกุญแจกุญแจเหมือนกูเคยเจอจากไหนวะ เนี่ยกุญแจโอเค อ่ะเปิดก็ได้อ่ะ มา เมียมึงร้องขนาดนั้นไอ้เหี้ยจิตใจมึงยังนิ่งเฉยไอ้เหี้ยมึงบ้าปะโอเค ไปเลยงัดเลยฮะท่านผู้ชมครับเฮ้ยฮัลโหลที่รักผมมาแล้วโอ้โหขี้แตกเลยนะอุ้ย โอ้โหขี้เป็นเลือด
Nathan,
โอ้นาธาน
is it nice not to answer the phone?
โอ้โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมส้วม ทำไมส้วมลอยได้อะ <laughs> ฆาตกรส้วมไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเกมมึงคือเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวนะมึงมีฆาตกรส้วมเดี๋ยว ไอ้เหี้ยโอเคท่านผู้ชมครับผมก็เออของการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเกมนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ผมมากนะครับเพราะว่ามันมีฆาตกรฆาตกรส้วมมาได้ไงวะไอ้เหี้ยกูกูพีคมากเลยตรงเนี้ยโอเคท่านผู้ชมครับก็บ๊ายบายนะ ไว้เจอคลิปหน้าครับยังไงผมเล่นเกมอะไรก็บอกนะฮะ